ผิดบ้าง
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะทางช่องไอสตาร์ชาแนลนะคะ หลังจากที่ เดินทางมาจากคุณพ่อสมานนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ไปติดตามเลขของคุณพ่อสมานให้กับ FC ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมเนาะเราก็จะมาติดตามต่อที่ศูนย์หวยคำนวณของคุณพ่อวอนะคะห้างวดซ้อนแล้วนะคะที่เข้าตรงๆเข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเนาะงวดเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นตัวกลับนะคะ คุณพ่อให้มาหนึ่งหกก็ออกหกหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะก็มีเป็น เจ็ดห้าและก็ห้าเก้านะคะที่คุณพ่อบอกนะคะ ก็ปรากฏว่าถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะวันนี้ก็เลยจะมาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวจะมีคนถามว่าถูกตรงไหนนะคะ ไม่เห็นมีเลยนะคะใช่นะคะทางช่องไอสตาร์ชาแนลนะคะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเมื่อกี้แอมมินไม่ได้มาติดตามนะคะ แต่ว่าใครอยากรู้นะคะว่าถูกจริงไม่ถูกจริงนะคะ ก็ไปติดตามย้อนหลังไปดูย้อนหลังได้ที่ช่องสตาร์ชาแนลแล้วก็บ่าวแอมรถทุ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะสองช่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นมาติดตามในงวดเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมโอเคค่ะแอดมินนะคะก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามเลขพ่อวอกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปนะคะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง iStar Channel ด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปติดตามกันเลยนะคะ
ขอบคุณอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อนะคะ
ดี
คุณพ่อวอนนะคะวันนี้นะคะกับผ้า FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับแจ้งแจ้งดีตัวเนาะ
มาติดตามเลขสูตรกับคุณพ่อวอนนะคะ อันนี้ก็เป็น งวดที่หางวดที่หาแล้วนะคะ ที่ว่าคุณพ่อเฮ็ดเลขสูตรของเพิ่นแล้วก็ปะปรากฏว่าถืกนะคะ เขาเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะ เป็นงวดที่หกนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะท่านผู้ชม หางวดซ้อนที่ผ่านมาก็ถือว่าเลขน่าสนใจนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็มาติดตามคือเก่านะคะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ให้ถืกนะคะ ให้เต็มให้เต็มเต็มให้ตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่างวดที่แล้วจะเป็นตัวกราฟเนาะเป็นเป็นหกหนึ่งแต่ว่า
แมน แมนตัวกลับแต่งวดแรกนั่นเข้าทั้งล่างทั้งบน
แต่ว่างวดก่อนหน้านั้นก็คือเขาทั้งล่างทั้งบนก็เป็นเจนหากับหาเก่า
แมนตัวตรงตรง แมน
อ่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็สิไปติดตามพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชม
ครับกราบสวัสดีครับคุณพ่อครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
FC ก็
นี่งวดงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ตอนมือกลางคืนมันเลขจะออกมืออื่นเช้า มาคำนวณตัวนี้ตัวนี้วันอังคารมันเด่นหา วันนี้วันนี้อังคารก็เด่นเจ็ด
ค่ะคุณพ่อ
ไม่ได้วงไว้หากับเจ็ดวันนี้เรียกออกวันที่ที่พบกันบอก
ครับ
แค่นี้ล่ะสามตัว
อืม
ตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้มาตรงเลย
หกหนึ่งหนึ่งหกนี่เนาะครับน้องวดว่าหันเนาะครับเนาะ
แมนก็ได้บอกลูกบอกหลานให้ซื้อตัวนี้ตรงๆเลย
ครับ งวดวันที่สิบหกว่าหันเต็มเต็มเลย
แมน
คุณพ่อสมานอันเพิ่น
เต็มเลย
คุณพ่อว่า
ก็ได้ คุณพ่อว่อก็ได้พ่อสมานก็ได้พ่อว่อก็ได้
อ่า
บ้านใกล้กันเนาะครับเนาะ อืม
งวดนี้คุณพ่อว่ามีแค่สามขุมแม่นบ่คะ
คือเก่า
อ๋อคือเก่า
คือเก่าแต่ว่าเพิ่นสิมีสิมีสามตัวให้สามตัวนำงวดนี้
หกคุมคือเก่า
อืมค่ะ
หกคุมคือเก่าในเดือนนี้ นี่
งวดงวดนี้เพราะว่ามีสามตัวให้
ตัวนี้
FC ด้วยครับเด้อ
ตัวนี้กับตัวนี้ตัวเน้นเลยนี่
ตัวตัวไหนครับโอ้ตัวขีดไว้นี่
ขีดไว้อยู่ แม่น
คุณคุณพ่อบอกให้ฟังได้บ่คะว่ามีตัวใดแน่คะที่คุณพ่อเฮ็ดลงมา
มันมีหกหกแปด
หกแปดค่ะ
กับเก้าสอง
เก้าสอง
กับศูนย์สามเนี่ย
ศูนย์สามตัวนี้คือตัวเน้นแม่นบ่คะ
เออระวังระวังตัวตัวตัวนี้เลย ตัวไหนตัวหนึ่ง
ตัวใดคะคุณพ่อ
นี่แม่นสามตัว
ผ่านไปผ่านมาเนาะครับเนาะร้านค้าร้านขายครับ
นี่นะมันตัวเดียวกันนี่นี่งวดที่แรกเห็นบ่
ครับ
นี่มันมันมามานํกันเลยมัน
อืม
นี่เห็นบ่
ม้วนม้วนคุณพ่อคำนวณไว้
แม่นเมื่อกี้มันออกเมื่อกี้
โอ้งวดที่ออกเมื่อกี้นี่เนาะ
นี่มันมันมาหากันทันทีนะ
โอ้ครับครับครับ
สามตัวเลย
อืมอันนี้อัน
เข้าสามตัว
อ๋อหนึ่งหกเจ็ดโอ
นี้อันนี้ อืม
แม่น้
อันนี้ตัวอย่างงวดเมื่อกี้เนาะครับเนาะ
แม่น
ตัวอย่างเด้อครับท่านผู้ชมเด้อบ่แม่นเด้อตัวนี้กำลังจดอยู่
มันมาหากันด้วย
ครับ
ครับอ๋อ แล่นเข้ากันเลย
อันคุณพ่อว่าครับ อันที่พ่อมักเน้นๆแห้งๆนั่นหนักๆของคุณพ่อมักตัวใดครับ
หนัก
ครับที่คุณพ่อว่า
เดี๋ยวมือสุดท้ายให้กี่ให้กี่คักเด้อ
บ่
มือสุดท้ายเด้อ
มือสุดท้าย
เดี๋ยวสุดท้ายโอ้ย
แม่น
โอ้มีมือสุดท้ายอีกเด้อครับเด้อ
มันจะได้มาตามอีกแล้วครับท่านผู้ชม
อืม
มันก็นู้นก็เป็นทั่วมากโอเคเลยเมื่อกี้
มื้อว่าหันมื้อสุดท้ายบ่
เออ
มันบ่ได้โชว์เนาะ
ถือทั้งห้าเจ็ด
อืม
ทั้งบนทั้งล่างเนาะถือ
ว่ามือเลขของวันที่หนึ่ง
อืม
อืม
หกอ่ะ
ครับ
อืม
บอกไอ้บอกลูกบอกหลาน
อืม
ที่พกดอกก็มีเงินเจียวพันคุณพัน
โอ
อืม
้
หกหนึ่งหนึ่งหก
หกหนึ่งหนึ่งหกนี่วันซะพ่อ
แม่น
อืม
คุณพ่อก็เลยหลายเติบเนาะครับเนาะ
หนูขอถามหนะคะคุณพ่อเลขสามตัวที่คุณพ่อเฮ็ดออกมามีตัวเน้นบ่คะ
เดี๋ยว นี่นะเล่นตัวนี้นะ
ก็นี่ยังไงน่ะ
เอาตัวนี้เหรอ
โอ้เน้นม้วนนี่ละม้วนขีดไว้
นี่หนึ่งเก้าสี่แปดเจ็ดสอง
มันจะขีดไว้นี่
โอ้เน้นม้วนขีดไว้นี่
โอ้
สองหนึ่งห้า
ละอ่ะ
เจ็ดสองเก้าสี่หนึ่งห้าสามเจ็ด
แล้วก็ สี่สามเจ็ด
อืมค่ะ แล้วค่ะเป็นเลขสองตัวเหรอคะขอแบบหนักๆเลยค่ะชุดเดียวเลยค่ะคุณพ่อ
มันนักเลย มักกูตัวเลยตัวนี้กับตัวนี้นั่น
ใช่พ่อตัวไหน
เป็นเป็นหกแปดกับเก้าสองนะคะคุณพ่อเนาะ
หกแปดเก้าสองมัก
กับกับเก้าหนึ่งเด้อนี่
เก้าหนึ่งนำแน่
มันจะลงมาหากันทันทีกัน
อืมครับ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 
หกแปด
มันคิด คือเมื่อกี้นั่น
หกแปดเก้าสองแล้วก็เก้าหนึ่ง
แม่น
ครับ
นี่นี่
อ๋อ
เก้าหนึ่งกับเก้าสอง
ครับ
อ๋อ
สามตัวบาทนี่
เก้าหนึ่ง
อืมแต่ตัวนี้ก็เอาสองตัวกับตัวนี้นะมักแห้ง
เก้าหนึ่ง
ตัวนี้บ่คะเลขเก้า
เก้าสี่
แม่น
เก้าสี่
ครับ
ก็จะเอาสองตัว
อ๋อพอละมาเก้าสี่แห้ง
คือเห็นหมดต้นที่ว่าเลขเลขกันนี่ นี่นี่นี่เก้าทีกับเก้ามีมีสามตัวแค่นี้แหละ
ครับ
เก้าหามเก้าทีมันมาขอกันพอดีเลย
อื ม
แม่นเก้าหางเก้าทีแค่นี้
ครับ
น้องไอ้คือว่ามีเก้าหา
อ๋ออันนั้นเพิ่นให้เบิ่งตั้งแต่งวดก่อนพุ่น
อืม แต่แต่ว่าวันพุธเนี่ยมันก็มีสองกับสี่เด่น
อืม
สองกับสี่มันเด่น
อืม
สี่นี่เด่น นี่อันบางทีมันอาจบ่แน่เลยเนาะสี่สองตัวก็มีเลยนี่
ครับ
นี่
งวดงวดที่ผ่านมานี่คุณพ่อได้หลายบ่คะ
โอ้ยก็มีเงินมันก็ได้ที่มันบ่มีเงิน
ก็ได้นิดหน่อยนะพ่อเนาะ
แม่นเงินบ่มี
นะคะเนาะ
แต่แม่ก็มีเงินพอเราก็หวยได้เป็นพันหมดแล้ว
โอ้ยทุ่ม
ขออนุญาตด้วยค่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวเราแอมสิสรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะรอสักครู่ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นเลขสูตรของพ่อวอนะคะห้างวดซ้อนแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ก็เป็นงวดที่หกนะคะที่คุณพ่อให้เป็นเลขสูตรมานะคะเนาะก็ถ้าเป็นเลขสองตัวนะคะจำให้นะ เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม โอเค
มันสีตัวไหนเนี่ยมันติดเหล้าเบียร์ติด
เห็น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 ชัดเจนชัดเจน
ติดเหล้าติดเบียร์พุ่นติ
อ่านี่นะคะท่านผู้ชมเนาะถ้าเป็นเลขสองตัวนะคะสองตัวคุณพ่อให้มาเป็นหกแปดเจ็ดเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์สามสองสี่นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเน้นนะคะตัวเน้นจะมีเป็นหกแปด เก้าสองและศูนย์สามถ้าเน้นหนักๆเลยนะคะก็จะมีเป็นหกแปดและเก้าสองเก้าหนึ่งนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมก็คือตัวเน้นๆตัวเน้นและตัวเน้นๆนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าในหกตัวนี้ในเจ็ดตัวนี้นะคะถ้า อาจจะไม่ชอบเป็นตัวที่คุณพ่อเน้นให้ก็ลองดูนะคะเผื่อมีในนี้ที่ที่ที่ท่านผู้ชมมีเป็นเลขในใจอยู่แล้วนะคะก็ถ้าใครจะเล่นนะคะจะเล่นก็กลับด้วยนะคะกลับขึ้นบนขึ้นล่างด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่างวดนี้นะคะ คุณพ่อให้มาสามตัวด้วยให้มาเป็นเลขสามตัวด้วยนะคะเพราะว่าปกตินะคะถ้ามาติดตามคุณพ่อก็จะให้เป็นแค่สองตัวนะคะแต่ว่างวดนี้มีสามตัวมาด้วยนะคะก็จะมีเป็นแปดเจ็ดสองหนึ่งเก้าสี่สองหนึ่งห้าและสี่สามเจ็ดซึ่งสี่สามเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเน้นกับเลขเอ่อไม่ใช่เน้น
ตรง
ตรงกับเลขนาคน้อย
เลขผู้เจ๊ก
เอ่อที่นางน้อยเพิ่นไปเมื่อวานขอเมื่อวานนั้นตัวใดนะ
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่นะคะท่านผู้ชมคุณพ่อเป็นสี่สามเจ็ดนะคะเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะเพียงแค่ว่าสลับตำแหน่งกันเฉยๆนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ งวดเมื่อกี้นะคะก็อย่างที่รู้ๆนะคะถ้าใครได้เข้าไปรับชมทางช่อง Star Channel ก็น่าจะรู้นะคะเอ่อว่าคุณพ่อให้หกหนึ่งหนึ่งหกกับปาวาถึงเนาะแต่ว่าช่องแอมมินเอ้ยช่องของแอมมินนะคะไม่ได้มาติดตามนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่ได้มาติดตามก็จะเป็นทางช่อง Star Channel แล้วก็ช่องบ่าวแอมลอทุ่งนะคะที่ได้มาติดตามก็ย้อนไปดูได้นะคะว่าเข้าจริงไม่เข้าจริงนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่เอามาโม้อย่างแน่นอนนะคะโอเคนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะคะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง iStar Channel เลยเอ้ยให้กับช่อง iStar Channel ด้วยนะคะเอาออกไปเลย เออนะคะ นี่นะคะ
นี่
บรรยากาศนะคะท่านผู้ชม
นี่ไม่ตกเลยนี่
ทุ่งไร่ทุ่งนา ขอบคุณคุณพ่อนำนะคะ ที่ให้แนวทางกับ FC นะคะท่านผู้ชม FC ทางช่อง ไอ สตาร์ Channel นะคะ ร้านค้าของคุณพ่อนะคะท่านผู้ชมก็อยู่ติดถนนด้วยนะคะ ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเป็นปกตินะคะมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นบ่เอ็ม เอาก่อนนะ
มันมันเก้าศูนย์นำเจ็ดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ระวังไว้
อืม
ค่ะ แต่ว่าอ่าช่วงท้ายๆวีคนี้ให้มาติดตามอีกแม่นบ่คะคุณพ่อ
ทั่วก็ได้มีประตู
บ่
ทั่วเอา
อุ้ยแต่ว่ามาติดตามแล้วจังใดบรรยากาศแล้วคุณพ่อ
ทั่วเอาดีกว่า มามันไกล
มาเรื่อยอยู่ค่ะ
ไอ้ไอ้หนูมันเขียนเบอร์โทรไว้อยู่นั่น
เออ ได้ได้ได้พ่อ
ทั่วเอาโลด
คุณพ่อบอกว่านะคะช่วงท้ายวีคนะคะ นี่ เด็ดๆเลยนะคะ แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามอีกเทื่อนึงเนาะ มาติดตามอีกเทื่อนึงนะคะ
ไม่นะพ่อนะ
บอกบอกทุกคนแหละลูกมันบอกว่าสิบหกเด้อกลับเอาเด้อ ลูกชายก็ซื้อร้อยคูณร้อย
ค่ะ
ตัวเดียวบอกให้กลับมันก็บอกกลับ มันเรียกออกเลยโอ้ยจมเสียดายว่าซั่น
ซื้อเลขเลยตกกลับแล้วคุณพ่อ
กลับเอาเด้อ
ซื้อเลขไม่กลับตับแตกอย่างเดียว